สบายดีสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ ยังวันนี้บ่าวเอมาแก่ปลาเนาะพี่น้องแก่ปลา เอิ้นปลาแก้ว กับรุ่นกันบาสิได้หรือบ่เนาะมื้อนี้เฮาอยู่บ้านเกียงโพพี่น้อง เห็นหลายคนเข้ามาแก่เนาะไล่ก็ไล่อยู่พี่น้องพอได้กินอยู่เขารุ่นกันมื้อนี้ว่าเฮาสิได้หรือบ่มื้อนี้เฮามากันสี่คนเนาะมากับหมู่บ่าวเอ เพิ่นมาแต่ไทยแต่กะ หลายคนถามหา บ่าวลน
ก็สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับอีก <laughs> อู้จ้าเห็ดได้นี่โอ้เห็ดแล้วนี่บ่ อ๋อ ก็ว่าเบิ่งวิธีแก้ปลาพี่น้องแก้ปลาแก้วเนาะ เยอะกับตุลาม อ๋อวิธีเขาเห็ดแบบนี้พี่น้องแบบว่า เอาครั้งหนึ่งอยู่ส่วนเนาะแล้วก็แก้อ้อมมานะพี่น้องแล้วก็แก้เข้ามานะฟังเนาะ โอ้ยฮักก็สิได้เคยเป็นครั้งแรกของบ่าวเอเนาะที่แก้แบบนี้ โอ้เอาสู้ๆสู้ๆ วิธีแก้ปลาแก้วแนวนี้เนาะ เมื่อฮักก็เคยได้มาแก่เนาะเพราะว่าส่วนหมู่หลายเทื่อนะ ก็จะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่เองช่วงนี้ก็บ่ไทย บ่ได้สู่ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าบ่เอช่วงนี้ก็บ่ได้สู่ถ่ายคลิปพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ จักเป็นอีหยังเนาะ สิเป็นแบบบ่น้อยอีกบ่หรือว่า เบิดไฟไปเด้อ เบิดไฟ สู้ๆสู้ๆ หลายๆคนก็ถามมาว่า เงินเดือนบ่เอออกบ่เนาะเดือนนี้มันบ่ออกพี่น้องมันโฮมกันก็กะว่าเดือนหน้าเนาะสิออก เปิดวันที่ทุกๆวันที่ยี่สิบสองเนาะวันที่ยี่สิบสองหน้านี่บ่ออกพี่น้องยี่สิบสอง เดือนหน้าอีกของอีกนอกจากสิออกคือสิออกอีหลีได้แหละเพราะว่ามันบ่ฮอดร้อยเนาะ ตัวเองก็ถามมันออก <laughs> รายเดือนล่ะมันก็บ่ออก นี่พี่น้องแล้วล่ะพี่น้อง มากันสี่หนุ่มเนาะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอเลย อ๋อเขาออกมาสิ แต่ก็มาตกอยู่นี้ แล้วก็จะเรื่องเขาห้ากันวันนี้อ๋อวิธีแนวนี้เฮ็ดจังไดจังได บ่าวเออยู่บ้านเกียงโพพังกันเป็นบ้านของบ่าวเอเนาะ หันได้ครัว นี่กับบ้านเกียงโพหันกับบ้านนั่นใน เพราะว่ามันใกล้กัน เฮ็ดจะได้บ้านนี้ มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้อยู่บ่เนาะ ก็กะว่าว่าสิ <coughs> เห็นหลายคน ก็เห็นหลายคนเพิ่นมาแก่เนาะก็พอได้ พออยู่พอกินเนาะ มาลองลุ้นกันเบิ่งฮะ ดึงเลยบ่ ดึงแนวได้ปะ
ดึงเขาเอ้ย ดึงดึงดึงเลือดทางไหนเด้อ
โอ้ดึงสองเบื้องเนาะ
อืม <laughs>
คอยดึงก็ได้แต่ว่า
ดึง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  มันตอมได้ข้างนะ
ทางไหน
ข้างนะเสียงเงี้ย
มันก็พบเขากัน
เดี๋ยวเอากับโฮมเขากัน นี่เขาแล้วเขาแล้ว เอ้ย ใจว่าเป็นเนาะมา
นี่ก็ได้ มาแล้วเริ่มมาแล้ว
เอาแล้วบ่
นะมันเด็ดมากมันเด็ดมันใหญ่
เรียมเดิมเขาเลย
ได้บ่ได้บาทเนี่ย
เออ
อืม เดี๋ยวพยายามพันมาจอน
<laughs> ยังต่ำกว่าสี่ห้าพันนะเว้ย
มา มีจักมัดว่าจังพอ มียิงอะไร เจ็บ
โอ้เจ็บมือหัวมึงเนี่ย
อ้าว
ดึงหัวเจ็บมือ ย้อนไปอยากเขา
แบบนี้ใส่ใหม่เอาดีกว่าเนาะดึงเอาเนาะ
ดึงเขาแม่กูเขาได้นี่
มันหอดได้ของเขานี่
เออไป
<laughs> โอ้ยผู้บ่าวใหญ่มึงเอ้ยไปถึงข้างไหนไป
ย่างเข้ามาย่างเข้ามาย่างไปเลย ย่างมาแถวนี่ ดึงน้ำดึงน้ำ ดึงเร็วเร็ว
ใส่เข้าไป
เขาจะเอาขืนบอลนี่เนาะ
เอาขึ้นบนไหน
บอลนี่ ก็ต้องหา มันตั้งใหม่เลยเอ้ย
เออจะรอจังตั้ง
อ่ะก็จับส่วนรุ่มเรื่องนี่จับเลย
หยุดหยุดดึงเข้ามา หยุด มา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  พอแล้วพอแล้ว
ดึงได้เลยนี่
วันหนึ่งเอาทั้งเกาะมาที่
มันยังกินน้ำอยู่
เอากันเอากัน
มันก็บ่ได้ยากปานนั้นนะ
สองคนก็ได้นะคนเดียว
ไรมันกดมันสิเพ้อ
ดึงขวดมันนะ
เอากดมันเขาก่อน เขาจะมุนมุนเขาแต่ว่าเนาะ เออเป็นอยู่เถอะ
ลม
เขามาห้ามอ่างพี่
ดึงดึงดึงโดดดึงโดดเอ ดึงมันขึ้นเออ ปกติยินเนี่ยเครื่องกระดูกบาทเดียว
โอ้ ใช้กระไรก็เก่า คนมันหล่อมันก็มันมันเจ็บตรงมันเนาะ
รอน้ำมายังมาอียังมาพี่ ยังมายังมา แม่เห็นว่าสนมึงอู้ดึงขึ้นมาเร็วๆตีต้องหัวเลย
โอ้ย ฟังเขานี่สนทรมาอยู่ เรื่องสนฟัง
เออเผาอีเผาก็ ยับขึ้นก็ได้
เห็นอะไรนะ
เนาะอยู่ว่าเด้เนาะขึ้นเอาปลาขึ้นนี่เนาะ ไปจับกลาง
เอาหมุนหมุน เอาแดงคันนี้
เอาไปยับไปดึงขึ้นมา
เอาอ่างหมุนตรงกลาง
ทางนี้กลาง
ยับขึ้นเออนี่ แบบมึงเอาเจาะเข้ากันนี่สินะดึงเลย เอายับเข้าไปไกลแน่ยับขึ้นไปอีกก็ได้ยับขึ้นไปอีก โอ้ยเดี๋ยวจะไม่ได้สิทธิ์เด้อ
อืม
มันจะเห็นตัวปลา
ดึงอยู่ได้บ่นี่
ดึงโดดดึงโดด อู้มึงดึงขึ้นบักเอนี่
อืม สิบนั่งสิบนั่ง
โอ้มันเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตีหูดึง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 
คุกของกันตีแดง
โอ้โห จะชนทางมันคืออะไรวะ
ดึงเลยอู้ดึงดึงดึงเอแดงมึงกันเฮ้ยคือบักเอหันจำคือบักเอฮะ
คุกคุกของกัน
เออฮุบกับกันนี่อู้อู้ฮุบตัวนี้นี่
เออสนมันน้ำเออมันจะขึ้นเครื่องเออ
เออฮุบกับกันเออ
ละ
เอาไปที่ชีวิตเนาะ ดึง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 
บอกเขาไปตัวยาเท่าไหร่
ระวังเนื้อปลาเนื้อจะหน่อยเนื้อ
โอ้พยายขาด
อะไรยังวะ ดึงดึงดึงไปไว้โดดดึงไปไว้โดด
ปลาให้เสป่า
ดึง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 
ปลาให้เสเบิด
เออ
นี่ว่าล่ะดึงที่อู้นี่อย่ามันกันนี่
นี่มาเนาะ
โมเห็นเว้ย
มันจะได้พอสองพันพอได้จอ
ดึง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  ดึงขึ้นไว้มึง โอ้เห็นเว้ย
ปลาให้เสเบิด
ดึงดึงดึง ดึงแดง
ดึงขึ้นเยอะ ปลาให้เสเบิด
ไม่เห็นป่าอู้
โอ้
โอ้
เฮ้ย
หัวหางเอ้ย
ใช่เว้ย
โอ้ยประตูเว้ยบัวเอาเกาะเลย
<laughs> โอ้ตัดออกอยู่นี่
ผ่านวะ นี่เอามาอย่าโตเอานี่
อันนี้ถอนอันนี้ออก ป้าป่าน่ะมาบาทหนึ่งกระดุม
เอาไหลยังไงแต่บอกเขาเนาะ
เมื่อ ไม่เข้าแก่แล้วปะวะ
เจ๊แล้วปจิก
ใช่เลย
โอ้มาอันบาทหนึ่งบาทแต่กระดุมเพิ่นปะ
นี่นะเอดึง ปลาใช่หรอ ใช่หรอ
นี่ดินี่
รูปมานี้
กระรุ่มเรื่องไหนได้ฮะ
เริ่มยังวะ เริ่มเริ่มนี่
เอามามา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเนาะ ผิดพลาดทางเทคโนโลยี
บอนะเอตัวนี้
โอ้
บอนะตัวนี้อ่ะ
ปัทุนาไอ้นี่
ปะทุนะ ปานาบาลากระดุม
เฮ้ยเสียหามาต่อไปมันถึงยาก
ไปพี่น้องเนี่ยครับมาลุ้นอีกบาทสองเนาะอ่ะ พี่น้อง รอบสองเนาะนี่ รอบแรกประมาณ พอลองเบิ่งรอบนี้ พอรอบบางอย่างห้าวัวจาก ประมาณปานใดพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมแห้งเติบได้พี่น้องเอ้ยมันอยากบังคับเพื่อมันสิ ยากเนาะเพราะว่าเฮาก็ ใส่ไม้พายเอาหมูมีเหือจักคันเหือจักมันสิ ตีแต่กระยานบ่โดนข้าวเดียวจังแห้งอันนี้เฮาใส่แห้งพายเอาเนาะ มารอลุ้นกันพี่น้องรอบที่สองเนาะว่าสิมานอยู่บ่ คันสองบาทบ่ไหวนี่ก็ถือว่าอยากเบิดอันนี้เราได้ นี่ ไปแล้วครับ ตกไปทางสั้นมานี่ วิถีชีวิต ของบ้านนะฮะเนาะเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้านหากินหาอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อลมพี่น้อง โอ้ ดมอยู่กลางเลยเนาะ คือว่าเขย่าเว้ย เขย่าเขย่าที่น้ำมันออกก่อน
โอ้ยเจ๋งสบายเนาะ
<laughs> มีซอยยังบ่ได้เลยข้าจับเสือกเบื้องนี่เนาะเพราะเหือมันดมทางนะ
เจ๋งสบายเนาะคนไทยอ่ะ เย้ย
เอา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  เขย่าเหือที่น้ำมันออกก่อนเงือกมันขึ้น เหือลมพี่น้อง โอ้ ตาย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  มีแต่พวกมีประสบการณ์ไปออกกลาง สาสาสา แค่ได้บ่ได้เอายังไปนำเนาะมีแต่เหือครับ ผาแยงเท่านั้น
มันแม่บ่อ่ะ
เอ๊ดึงเขารถเอ๊
โอเคโอเค
มันไหลไปกบ โอ้แม่เลย
อ่ะ เดี๋ยวไปมากูก่อน
แล้ว
เรือไปน้ำมันกระสุน
เพื่อลมพี่น้องบางอย่างนี่ผู้หนึ่งร้อยเขาพังก่อนเนาะบ่หอดพังซ้ำมันค่าเสือกดึงเสือกเขาน้ำ
ไปรถเสือกอยู่ไหน ไปรถร้อยเขารถ
หาเสือกบ่เห็น เบือกหนึ่งอยู่ของบ่าวเอ แต่อีตัวเขา ที่ว่าร้อยกลางวังบ่ได้เขามาหาพัง จะได้เว้ย เกือบบ่รอดเนาะ
อ่ามึง สนเสือกได้อยู่ใช่
พายมาพายมา โอ้เลย
อีตอนนาฬิกากันนะ
เออ
บ่ถอดเสื้อบ่ได้กูตาย สนก็บ่เห็น เย้ย
ได้ไปเห็ด ไปนั่งกันก่อนกันดึงหน่อยวะนี่
เออดึงค่อยๆขา
ดึงขา
มันสิหอดได้นี่
นักเลยเหรอนี่ นักขึ้นเออ เออ นักเลย
หนักได้แต่ปลาลายด้วยหนักได้ ร้อยโลอยู่ได้นี่
ตอนนี้เต็ม
กินเต็มเลย
เออเนี่ยนี่แหละ นี่คือยับออกจานเอาอีกเออยับออกเออยับออกจากอู้นะเออ มันจะจาดแน่ นักแกงเลย มันเป็นตำหมูจ้าเลยชิบไปแล้ว
ตำตำไง ตำไง
เก่งเลย
ดึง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 กลางถ้ากลางให้ดึงให้ไปกูบอกทุกคนนี่
ไหนกันล่ะกันไปนะเผื่อเจ้าเผื่อกินเอบอลล่อนะ แต่ร้านนี้เลย
เวลาเรียกตะกุร้อยนะ
มุกิรี
โอ้มันเอาหลบถ่ายคุณเขาหลุมกันหลบถ่ายคุณ
โอ้แต่พ่อมันสินะ
เอาหลุมกันหลบถ่ายคุณ
โอ้มีอีห่ามันดู ดึงขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ รถมีรถอ้าว สิอ่ะ
ไหลเยอะไหลเยอะเชิญมา
โอ้
สั่นมาสั่นมา
โอ้ขึ้นกัน
แป๊บนึงเฝ้าเองครับ โอ้ไปนี่ไปทีมตัวนี้โอ้ตายแล้วไป นี่นี่สั่นมาต้องกดมันนี่
งับป่า
สิได้พอสองร้อยบ่
ใช่ป่า
นะคือคือโอ้
ป่า
นี่นี่ปลา
นักแห้งดี
เอาเผาที่ละ เอาคุมาใส่เอา
มันจะพบปนบ่เนี่ย
ปลาเลย แล้วก็เอาเงินปลา มันบ่หวานเหรอเอ้ยมันบ่ใส่ละมื้อนี้ เอาเอาแต่คุเนาะเอากระติกมา
ฮะ
เออได้แล้ว
พบปนอยู่ดิ
โอ้
อ๋อเจ็บมือดิ
จับอีเด้อว่าไปเดือด
ได้แบบเดือ
ไม่ได้เลย
ไปไปเอาไปไปบนไหนนะ
เพิ่งปลา โอ้ ปลาวานาย
ว่าลงบอกเงินเดือนเดียวก็ได้
พี่หนาพี่ใจได้นี่ สองบาทพี่น้องเอ้ย รุ่นกันอีกบาทที่สามขั้นบ่แม่นก็ถือว่า เรียบร้อยได้บาทนี้ ก็คือประมาณ ไป รุ่นบาทที่สามกันไป
เรือมาเรือมา กินกันเด้อ
ทุกคนรอบสามเนาะ สองรอบแหละยังมีที่ดีอยู่
เรือเนื้อรบเนี่ย เอาแดงใช่ลงพอดีวัดนี่
เอาเลยเอาเลย โอ้มาเจอกันอ่าง
ผมว่าจะมาเก็บปลาดินเนื้อกูเนี่ย
มาพอกันอีกนะ ไปไปไปดูเลย
ถ้ากินถึง ถ้ากินถึงกัน วันนี้โต๊ะช่วงว่ะ โค้งโค้งก็ได้นะผม ได้ไปถือเสีย
นี่ดิ
บ่
ได้อยู่บ่
บ่บ่
บ่ถือบ่ถือบ่ค่อยถือ
มาตัวนี้คุณ
มีสองบาทยังไม่ได้พ่อโตนี่
แกสุไส
นี่นี่ได้แค่นี้แหละ
บ่ ไปทางไหนบ้าง
แรง
หมูแรง อ้างบ่ได้มา
อันนี้บางอ่าง
ไล่เยอะว่าพอได้กิน
หัวหน้าสองบาทไปเพราะสิบโตหน่อยๆปลาซิว เอาทุกคนมาลุ้นกันเนาะบาทสาม บาทสิระอยู่บ่ เอาคือเอาบอลเก่าอ่ะ โอ้ บาทนี้ไว้เติมพี่น้องเลย บาทที่สาม
โอ้ย สภาพปลา
อ๋อทุ นี่ว่าปลาแก้วฮะ
หลายๆเนาะอ้าว
เห็นหนาปลาแก้ว
ปนมันจะได้สองร้อย ได้อีกร้อยไป
เศร้า เศร้าบาทยังบ่ได้
ในยี่สิบบาทตัวนี่
แต่เป็นที่ตกพูดละ จะได้พวกเขาเอาอีกวะนี่
อีกบัดนี้ มันบุกจำนี่ เอาเอาเรื่องมันไปเอาทายเอานี่บนไงเทระเก
บ่นะเก็บเบิดแต่ทางไรกับพุ่นนะ
บาทเดียวหาอยู่กกเดียว
เออไป
เอาไปไปเอาเหือมา
เดี๋ยวเพื่อน ไปไปเพื่อน
อะไร
เฮ้ย
โอ้ย
จัดไป
มึง ตรงก่อน
อ๋อ
อืมจิ้มยัง เอามั้ง
รอบหน้าก็ได้ตัว
มันเสียเมื่อไหร่เนี่ย เอาหนายังอยู่ฮะ
โอ้ปลาหน่อยเอ็นเบิดอ่ะ มูกินได้ปลาใหญ่
ฝากวะ
โอ้ปลาใหญ่ไฟเหียนี่นี่ เหมือนเห็ดปลาใหญ่เลย
เออนะ ผู้ขักเบย
โอ้คำโตๆพี่น้องเอ้ย
กินเดี๋ยวนี้ยังแสบไปกินเยอะมันแสบเลย
แม่นละ ไป ให้มันได้อีกรอบนึงเพื่อได้จับ
บ้าได้บ้าบ่อะไรที่
ตอนนี้ฮักกะชีได้เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันประมาณเนาะ
เอาสิไปหาเห็ดเป็ดกินนะ
มิแต่ มิแต่พวกนาแล้วรอหักมีไผมานพ่อคน รอแต่ประมาณ
เขาเขารอแต่มาเนาะ
เออ เออ
รอจะมาเท่ารอประมาณ
หาเขาหาเขาตีออกมายังกลางนี่
โอเคประมาณ
บ่ได้กินเต็ม กินเต็มเพราะได้ไอโฟนสิบสามลองอะ เออลองไอโฟนสิบสาม
บรรยากาศดีป่ะ เขาเฮ็ดสามบาทเนาะตะกี้อยู่หันเนาะ มันอยู่หันนี่บ่
ได้เครื่องคู่บ่ บ่เดียวกัน
บ่เดียวเก้า บ่อนเก้าพี่น้องเอ้ย
สิบสามกันหน้าพวกตา
สามบาทเนาะได้ปลาบ่ได้เนาะ
เต้นไปหมดนะ
เอาแล้วไปพี่น้อง จะได้บ่เอจะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะจะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่เอเด้อพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนนักเนาะหรือว่าใครอยาก support อีกทางหนึงก็กด Super Thanks มากอะไรพี่น้อง ไปพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เฮ้ยบายเด้อเว้ย พวกประมาณ
อ๋อพี่เห็นแบบให้